สวัสดีค่ะ สวัสดี ผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกนะคะ ค่ำแล้วนะอันนี้ มีคนสั่งถั่วยาย 20 บาท พุ่น อ้าว
ถั่วสวยๆใครจะสวยสื่อแน่นอน
สมุนคู่ใจก็ได้
งามจะได้บักถั่วก็ได้
เออ ยังงามอยู่เด้เนาะ
เออ
เล่ม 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 เบ้ย
น้องว่าบ่เห็นเครือบักถั่วเลยว่า
อัน จักอันบักทั่วสิเบิดว่าจักสิเปิดหาน้ำยากับปะนั่น เครือ ใช้อีกตัวหนึ่งไปใช้ละ บักอันนั้น ยังบ่จักทางลงมาคือว่าเนาะ น้อยๆก็เก็บโลดบ่ยาย
อือฮึ ตอนนี้เก็บโหลดตัว
ไปเก็บบักทั่ว
บ่เห็นหอดเครือบักถั่วพี่น้องเอ้ยเห็นแต่เครือหญ้า
โมจิยังบ่ฮู้เมื่ออยู่ โมจิ โมจิ เบ้อมันหิวข้าวแห้ง อาหารเบิดมื้อนี้
เราคนจนเราต้องค้นหาบักถั่ว
ฮะ เราต้องค้นหาบักทั่ว
เออ เราคนจนเราต้องค้นหาบักถั่วนำป่า
อ้าว
โอ้ยมันสิได้อยู่บ่
ได้อยู่ดอก20 บาทหนึ่ง
30ก็เอาว่าซั่นมันว่า ราวเรืองราวโรย
ตอนทำนา ข้าชื่อ
ราวเรือง
แม่นบ่ ไปไกลแล้ว ได้10 บาทแล้ว
<laughs> ไปแล้ว10 บาท 10 บาทนี่ของเขาอันบ่ได้ว่า จะดอเด้
เก็บถั่วเสร็จแล้วก็กลับบ้านนะคะ เพราะว่าเด็กๆหิวข้าว เพิ่นกินแบบบุฟเฟ่ต์เด้ โมจิกินแบบบุฟเฟ่ต์นะ
โอ้ย เก็บมาได้เพิ่นนั่นกินเบิดเลย
แม่กินแบบนะ ไปเครือหนา เครือหนาจักว่าพ่อมี
โอ้ยแม่ก็อยากมาตัดออกอยู่
ให้น้าแตมาตัดขึ้นไปให้งัว งัวก็กินอยู่ได้หญ้านี่เครืออันนี้ก็ได้
กินอยู่ได้คันเอาไปหอดคอกกินอยู่ แต่ว่าน้าแตก็บ่อยากตัดได้ว่ามันตัดเนี่ย
มันของ
มัน
คนน่ะสมุน จักสีดึงอัน จักสีซอยเก็บบ่จักสีดึงสิน
จักแหละ
นี่ มันบ่ค่อยมีปานใดวางนี่มันเป็นก่อนบ่ อ้าว
บ่แล้วมันอันนั้นมันอันเครือมันหล่มค่ะ
ว่าแต่ได้ยินเสียงรถ พุ่นล่ะคันสิมีเครือพุ่น
แต่นะคือว่าแนวมาเห็นมันยะๆหลาดๆซื่อ
หมุนตัวบาดนี้ตอนมันหลายๆนั่น เราก็ตำนำบ่ทันเว้ย <laughs> ผู้สั่งก็ได้ เล่มตัวบาดนี้เกิดมหกรรมเล่ม แต่ว่าเราสิตัดออกแล้วก็ฮื้อแล้วก็ปลูกอีก ปลูกไว้ ก็พอได้อยู่ได้พี่น้องนี่ ก็มีอยู่
ก็มีอยู่อันเด้งามๆ
หมากปีดหมากปลาย เออ มีอยู่หมากปีดหมากปลายมันก็ได้งามๆ โอ้ยหน่วยนี่ เฒ่าซะเนาะ โอ้ยเฒ่าอีหลี
ก็มาเฒ่าแท้เนาะ
เฒ่าแล้วเฒ่าแล้ว กันที่ได้ได้น้อยนี่ โอ้ยบ่ได้มันงอแงก
เงียก มันกลับมาเป็นหมากอันเหงามันเลยนี่เนาะ
เออเพราะว่ามันล่ม
โอ้ยหนูนี่ยาวอะไรก็เฒ่าโอ้ยตัวนี้ก็เฒ่าคือกัน
นี่พี่เนี่ย เออมันเฒ่ายังว่าข่อยบีบเบิ่งแล้ว เออ โมจิหิวข้าวแห้ง
แต่ปอมปอมก็ยัง
จังว่าอัน
แต่ปอมปอมก็ยังหิว
แต่ปอมๆกันหิวแห้ง เก็บบักทั่วนี่ก็สิได้เข้าเมื่อแล้วโตฟ้าวอาบน้ำไว้ๆเด้อ เอามาหน่อยเมื่อ
โอ้ย
<laughs> มันขอเป็นเถอะเด้
เอา
ไปเดี๋ยวเก็บเพื่อนนี่เริ่มปีนได้บาดนี่
กินก็เริ่มเหี่ยไปแล้ว
<laughs> ไปเอาพ่อ เบิดละโอ้ยยังอยู่เดะใหญ่หน่อย
ยัง
มาขอถือบักทั่ว
ที่มาทัว เอาเดี๋ยวนี้บ่นุ่งเป็น
พุ่นอยู่เทิงพุ่นก็มีอยู่พุ่น
ไปขึ้นไปเทิงก่อน
ไปเดี๋ยวค่อยขึ้นไปก่อนต่อไปก่อน โอ้ย
จะ
ทางเครื่องน้าแตก็เก็บ
มันอันนั้นปัญหาคือข้างอันบักทั่วข่อยมันหัก
มันดอก
เออมันหักได้เราบ่ดีฮะ
ข่อยอัน บ่คิดมันบ่ได้เฮ็ดค้ำแบบกากบาทเนี่ย
เออ
มันบ่ได้เฮ็ดแบบ
เห็นแต่เขาเจ้า
แค่แบบว่า
บ่ได้เฮ็ดแบบมาตรฐาน
บ่เลย
คิดว่าค้ำไว้แล้วค้ำไว้แล้วมันอยู่มันสิอยู่
คือไม่เคยมันบ่เคยปลูกบักทั่ว มีแต่ไปเก็บบักทั่วนำตาซ่าน บัดทีนี้ก็เลย บ่คิดว่ามันสิหักจั่งซี้บัดนี้ แล้วมัน
มัน
เอา
ต้องมีไม้คั่นกลาง
ถือไว้ข้อยสิไปใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ยหยัง
ใส่ปุ๋ยมะพร้าว
ภูเขาบ่ อ๋อ
ใส่ปุ๋ยบักทุเรียน
มันบ่ทันเมื่อบ่ลูกข่อยหิวข้าว
เมื่อก่อนเลย
พุ่นลูกข่อยหิวข้าว
โอ้อันเจ้าสิบ่
มันเขาก็อดเอาอดเอา
แป๊บเดียว เพราะว่ามันจ๋าหลายมือแล้วว่าสิใส่
<laughs> พุ่นไปแล้วเฮ็ดเวียก
คือวันนี้
เกิบนี่ พี่น้องเอ้ยน่ะแต่หาเกิบอยู่ยังมือถอดหม่องหนึงไปหาอีกหม่องหนึง พูน
มันไอ้นั่น ไอ้ค่อยมักใส่เกือบ
ฮะ
ข้อยเป็นคนบ่มักใส่เกือบ
บ่มักใส่เกิบ
เพราะมัน
คนเกิดสมัยใดยายจะบ่มักใส่เกิบแท้ อันถอดเกิบไว้คอกงัว มือหนึงเพิ่นมาหาอยู่เฮือน อันมือหนึงบ่ถอดไว้อยู่เฮือน หารอคอกงัวว่าซั่น
สมัยแม่ผ่าถอดออกบ่ได้เด้สมัยแม่ ถอดย่างบ่เป็น
คันว่าอีกอย่างหนึ่งมื้อนั้นเพิ่นไปอีหยังก็ลงหน้าถอดไว้คันหน้าพุ่นมาหา บ่เห็น
อืม
อายาย น้าแต่ก็ใส่ปุ๋ย โอ้งามเลยเด้เนาะนี่ ไอ้เอียงเกาะ
ส้มโอ
ส้มโอพันธุ์ทับทิมสยาม
บักซีดาบักซีดา
ต้นนี้นี่ปลูกผักหวาน ต้นผักหวานบ่หรือว่าปลูกผักหวานบ่หรือปลูกลำไยนี่ <laughs> โอ้ อันทุเรียนแล้วก็งามเลยเด้นี่ ทุเรียนก็สวยแล้ว เอาอีหลีเด้อปลูกจับไว้กันยั่งคู่ต้นเด้นี่ผักหวานเรานี่ ผักหวานยายสมควรนี่ติดทุกต้นเลยนะ ว่าแต่จับไว้
เออ
มะพร้าว
ยังขับไม่ได้เด้ออย่ามาให้ซับงัว
โอ้หญ้ายังบ่ทันสับให้งัวอยู่
เออ
นี่ แต่ก่อนตรงนี้โล่งๆ เดี๋ยวนี้เริ่มทึบแล้วค่ะ เพราะว่าปลูกหลายๆอย่าง ปลูกไว้ให้งัวแน่ ปลูกไว้ให้คนแน่ แล้วแต่ใส่ปุ๋ยสูตรอะไร
ขึ้นมาขึ้นมา
อ๋อ ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอ ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอต้นเสมอปลายบ่
เขาเป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย
เอ้ากล้วยด่างแม่นใบกล้วยด่าง
ฮะ
เดี๋ยวนี้บ่ค่อยตื่นเต้นปานใดแล้วใบกล้วยด่าง
ลองเอาไฟลนจังหน่อยด่างกว่านี้อีก
<laughs>
เออ
ไปให้นะแต่เราไปใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ยมะพร้าว นั่น แล้วก็จะเอาปุ๋ยคอกใส่อีก
อ๋อ
ตัดหญ้าเมื่อวานนี่ เมื่อวานนี้ตัดหญ้า เลย
ตัดหญ้าข้างหน้า
วันนี้
เอาตัวพรวนดินพร้อมบ่
มันต้องพรวนดินก่อน เพราะว่าจะเอานั่นมาใส่ไง เอา
ปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอกมาใส่ นิดหน่อยนิดหน่อย
พรวนจักหน่อย
เอ้ก็ขี้คร้านนี่แหละมันจังได้เร็ว
โอ้
เอาซะก่อน
ค่ะ เดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้าต่ายกกอกด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ